อย่าละสายตาจากหน้าจอแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เหตุการณ์ต่อจากนี้ไป จะเป็นเหตุการณ์ นาทีระทึกล้วนๆ ตะกี้ก่อนที่ผมจะจบไลฟ์สด เอฟ ซี บอกบอกว่ารู้ไหม บัวจัดให้หน่อยอย่างนี้แง่ อวยพรเลยนะบัวจัดให้หน่อย บัว บัว เอ๊ะ ผมเสร็จเหรอ ตอนนี้ บัว นั่นเหรอ ดูเขาอยากออกมานะครับ โอ้ นั่นเหรอ โอ้ ถอยถอยถอย มา มา เฮ้ย มานี่ บัวบัว บัวใจเย็น โอ้ มานี่ บัว มานี่มา วันนี้ไม่ไม่ค่อยดีด ดื่มน้ำด้วย หาเรื่องซี่ๆด้วย หิวน้ำ ระวังเจ้ภัยนะบัว อุ้ย เจ้ภัยเดินไปผูกไว้นู่นนู่นใช่ไหม อยู่คนเดียวเลยนู่นอ่ะ เจ้าของแท้เนาะ ของแท้เนาะ เอาล้างช้างหน่อยวันนี้ล้างช้างหน่อย เอ๊ะ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นฝนตกยัง อ่าทำความสะอาดหน่อย ขัดลงแปรงทุกวันจะออกเผือกไหม ยังนะครับยังไม่ถึงเวลาออกเผือกนะครับ ยังดำอยู่นะครับ เอาละไอ้บัวเล่นท่ายากแล้วกับป้าละ บัว ต้องเปลี่ยนที่ผูกใหม่ละ ตอนแรกนึกว่าเจ๊จะมาผูกนี่เลยไม่ได้ผูกตรงเสาโน้นนะ บัว ได้เลือดแม่มา เนี่ย อืม อืมกระดกเหงยหงายท้องลงมาเด้อไอ้ลูกเอ้ย หงายท้องขาซี่ปางงัง นอนลงนอนลง นอนลงดี บอกนอนดีๆมันเป็นยังไง เร็วๆลูกนอนลงดีๆ นอนลูกนอน เร็วๆนอนลง นอนลงนอนลง อืมอืม อืม ทำยุทธหัตถีกันอยู่ บอกคิดถึงป้าจังเลย คิดถึงแม่ด้วย แม่ก็คิดถึง ป้าก็คิดถึง เอ้ยโนหิวน้ำกินน้ำก่อน อ่ะบัวยืนลูกบัว ยืนยืนแม่ซีบอกให้สั่งยืน บัวยืนลูกยืน ไม่ได้สั่งนะครับเขาเรียกว่าขอร้อง ฝนจะตกแล้ว มาใหม่ ที่ใจแซวมาใหม่ มาจำเป็นครับมาผมเลย เอ๊ะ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  ไอ้ลิง ลงมาลิง เอ๊ะขึ้นทำไมลูก แม่ เอฟ ซี บอกบัวให้นอนลงเลยครับ โอ้ดูลิงลิงลิงทำอะไร ลิงลงมาลิง เสร็จโนเองเสร็จแล้วอื้อหือ อยากให้เขาไปเล่นอยู่ครับแต่เขาเขามีแผลเนาะ เขามีแผลแล้ว สหการบินไทย ยังไม่กล้าให้ไปเล่นนะครับกลัวเขาติดชงติดเชื้ออะไรครับ เสร็จบัวละ เขาบอกที่รักจ๋าคิดถึงจังเลย อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืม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 เอ๊ะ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 แต่ละตัวดีดมากเลย โอ้โห โอ้โหเมื่อวานบอกทำไมเธอไม่เตะจอยล่ะอุตส่าห์จอยอุตส่าห์มาหา อืม หนีโน่หนีลูก ไม่ได้ เฮาบัวเฮาอะไรนะ เฮามันแปลว่าอยู่นิ่งๆนะครับ เออเป็นไงล่ะโอ้โหคำสั่งดีเลยประมาณสองชั่วโมง เฮ้ยไม่ได้กินโนหรอกเฮ้ยโนยอย่าลูก คำสั่งดีเลยประมาณสองชั่วโมง บอกเอาไปครึ่งคำสั่งพอ เฮ้ยโนหนีโนหนีวัวโนหนีวัว เออ เอ้ยอย่าบัวเองอย่า อุ้ยบัวของขึ้นแล้วพี่น้อง เอาไม่ลง เอา เอาให้มันครบคำสั่งลูก นอนลงนอนลง มันจะได้ครบคำสั่งแต่กี้มันได้แค่ครึ่งคำสั่งเอง เร็วเร็วเร็วคำสั่งอะไรคอมเครื่องนี้ ช้ามากเลยนะ แสดงว่าหูเขานี่ช้ามากเลยนะ ไม่ค่อยได้ยิน หืมหืมหืม อาทิตย์หืม อาทิตย์หืมดูสบายใจนะ สองตัว เออเอา ท่ายาก อาชีพอืมท่ายาก อาชีพ สับปะรดมาแล้ว สับปะรดมาแล้วลูก เฮ้ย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  เอ้ยคำสั่งไม่ทำงานวะ อ้าวผมคือ ผมคือเจ้าที่ครับมาเลย เอ้ยอย่าเอ้ยใจเย็น เอ๊ะเอ๊ะ เขาไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งนู้น เอ้ยกำลังกำลังเกี่ยวหญ้ากลับมาเสร็จก็ นี่ก็จุนกำลังทำความสะอาด เดียก็เอาขยะไปทิ้ง เกี่ยวไปหว่านข้าว ตาสมพร ตาหมึกเอ้ยเล่นกันอยู่ตรงนู้นเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละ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  เฮ้ยเฮ้ยโนอย่านอนลูก โนอย่านอนเสียเปรียบน้องบัว เฮ้ยดูดูบัวเฮ้ยบัวรุนแรงลูกตะกี้เนี่ย อืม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  อืมอืมอืม อืมอืมของขึ้น อืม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  โอ้ ลิงครับลิง โนมานี่โนแล้วอย่าไปอย่าไปใกล้บัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยโอ้โอ้คุณอ่ะบ้านโอ้โอ้มาหวาป่ามาหวาเออ โอ้เป้าหมายบัวนี่เยอะเนาะดูอะ โนก็จะเอาป้าก็จะหยอกอะไรของเองว่าบัว เออ เด็กเล่นกันเอาโนนอนลูกโนนอนเลย บัวปีนลูกเออปีนเลยลูก บอกจัดต้นไม้ให้หน่อยสักต้นหนึ่ง จะเป็นลิง เอ้ยเฮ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 ้ย เอ้ย ฟินเบอร์ ฟินเบอร์ บัวอย่าไปขึ้นน้องเองอ่ะน้องร้องอ่ะนะ เป็นไงอ่ะทับไม่ร้อง ไม่ต้องมาเรียกบัวเงี้ย โอ้ยคำสั่งมาครึ่งหนึ่งแล้ว เอฟ ซี คำสั่งนอนลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงนอนลงโอ้ยแต่ละตัวคนนะ นอนลงนอนลงนอนไหมโอ้ติดขาดูไปค่อยขาเท่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนลงนอนลงเร็วนอนลง นอนลงนอนลง เอาละเอาละ แม่บอกสั่งตอนเช้านอนตอนบ่าย จริงให้บัว นอนบัวนอนนอนบัวนอน เอ้า ทาซิ ทาซิ สับปะรดลงหลังบ้าน เฮ้ยเอาลงตรงนี้ก็ได้ ลงตรงนี้ครึ่งนึงนี่ตรงนี้ ตรงรถสีแดงๆบอกตาหมึกอะ โทษด้วยครับผม โทษด้วยนะครับผม sorry sorry มัน เป็นเรื่องปกติที่ เอฟ ซี ต้องได้ยินวันละครั้งสองครั้งครับ เอ้ยบัว ต้องทำให้บัวนอนได้นอนลงนอนลง นอน นอนลงนอน บัวบอกกินบักซีดาก่อน บักซีดาคือ น้อยหนานะครับ เออไม่ใช่บักซีดา บักเขียบโอ้ บักเขียบ ไอเอามาไม่กินเอามาทำไมอะเจ๊ไผ่บอกเอามานี่ฉันกินเอง เองสองตัวเนี่ย เขาว่าไงบ้าง ฮะ ลงฝั่งนี้ช้างอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้ใกล้ๆไง โอ้เอาละตีกันแล้วนุ่น เออเอาเข้าไป อืม หมากซีดาคือฝรั่งนะครับ ปลาลำพูนกินหมดนะ เอ้ยโดนไปทีนึงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย คางบวมนะเว้ย บัว ลูกคางบวมนะลูก โอ้อยากขัดมากเลย แต่ว่าพระเอกเราไม่นอนให้เลย เรียบร้อยไปโดดย่อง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 นู่นน่ะ ลิง ลิงเราขึ้นแล้ว ลิงเรา ไอ้ลิง ลิงสองตัว ลิงกับลิงกับฮิปโปเจอกัน โอ้ลิงจะขึ้นฮิปโป ฮิปโปวิ่งหนี รู้ทัน ทันเกม นี่เตะเลยบันใส่ทีนึง นี่ นี่โอ้แลกกันครับ นี่ โอ้โห โอ้โห แลกกันนัวเนีย โอ้โห เอาแล้วครับ ขัดขากันแล้ว โอ้โห ต่างคนต่างหมั่นไส้กัน ต่างคนต่างหมั่นไส้ครับ โอ้โห โนอย่าลูกไม่เอา อืม บัว น้ำฝนตก อืม น้องสนใจพี่ไหม ลิ้นพี่สีชมพู เอาแล้วทำไมครับปู่ดำ พูดแทงใจดำเนี่ย เอามากินใหม่ งาก็ขาวนะ อ่าโนอื้อแล้ว โนอื้อแล้ว บัวก็อื้ออ้าว อะไรของพวกคุณเนี่ยสองตัวเนี่ยฮะ ยังนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า เพราะว่า โอ้ แม่บ้านยุ่งๆอยู่นะครับ เอาอื้อออกก่อน เดี๋ยวจะเหยียบเละตุ้มเปะอีก ช้างเขาก็มีความรังเกียจอื้อเข้าเหมือนกันนะ แต่ไอ Elephant father him บัว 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 บัวเอาลูก ที่ออกมามีแต่เมลอนเลยเอง กินเยอะกินเมลอนเยอะ เอายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ เดี๋ยวได้ชุดใหม่แป๊บ